สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเอ่อ Sneak Peek Final นั่นเองนะ อัปเดตที่ สิบเจ็ด part สาม Final Trailer นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันปล่อยวันไหนวะ มันปล่อยวันวันจันทร์นะ อืม มันบอกเอ่อ Sunday ใช่ป่าวะ เออ เอาว่าช่างมันละกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลานั่นเองนะ ซึ่งความยาวคลิปนะ ก็ประมาณ สอง นาทีครึ่ง ประมาณนี้นะครับผม ก็ต่างจากอันที่แล้วกี่นาทีวะ อันที่แล้ว สาม นาที อันนี้ สอง นาทีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้ยังไม่ได้ดูเลย มาดูกับท่านผู้ชมเป็นครั้งแรกเลย เรากดไลค์ก่อนดีกว่า โอ้หกชั่วโมงหกแสนวิวนะ โอเค ลุยกันเลยดีกว่า Final Trailer เดี๋ยวเรามาดูแต่ละอันกันดีกว่า เฮ้ย ท่าถือดาบแต่ละอันนะ เนี่ยเนี่ย อันนี้คือท่าถือดาบ คือมันปรับใหม่นะท่านผู้ชม อันนี้คือกระบอง อันนี้คือดาบ พวกดาบเรนโงคุ ดาบอันนี้เป็นเคียวแจ็คใช่ไหมวะ เออ โอ้ย อันนี้มีแบบมิติกระจกใช่ไหมวะ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนจะปรับแบบปรับเอฟเฟกต์ปรับพวกอะไรแบบนี้เอฟเฟกต์พวกเอฟเฟกต์ skill อะไรประมาณนี้นะ ดูจากอันนี้ดูจากรูป ดูจากคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวมันนึงปรับยังวะ โอเคได้แค่นี้อืมอ๋อ น่าจะเป็น fighting fighting style ใช่ไหมวะ กระบวนกระบวนท่าแต่ละแต่ละเผ่านั่นเอง Race Awakening อันนี้คาราเต้มนุษย์เงือก Race Awakening เผ่าตื่นนั่นเอง โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนจะได้แบบ โอ้โห สุดยอดว่ะ เชี่ยโคตรเท่ อันนี้เผ่ามนุษย์เงือกวะเนี่ยตะกี้น่ะ โหดูดิ อันนี้เผ่ามนุษย์เงือก อันนี้เผ่า อันนี้เขาเรียกเผ่าอะไรวะ เผ่าสกายเปีย อันนี้เผ่าอะไร เผ่ามนุษย์ปะเนี่ย ไม่เชิงว่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบอันเนี้ยเขาเรียกว่าเผ่าอะไรวะ เผ่ามิง อันนี้เผ่าไซบอร์กปะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ สีม่วงๆนี่ ปรับให้สวยกว่าเดิม ชอบตรงที่มันแบบเอาไว้คิดแล้วมีหางด้วยอ่ะไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่านะแต่น่าจะมีแหละ นี่นี่นี่หางอ่ะหางหางนี่เนี่ยหางเห็นเห็นหางไหม โคตรเจ๋งอ่ะ แบบขยับด้วย อันนี้น่าจะเป็นผลยางยืดนะ อันนี้เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เผ่ามิงอุ้ยมีโอ้ยเชี่ยหางโคตรใหญ่ เผ่ามิง อืมโอ้ยสกายเปียทำไมมันเท่อย่างวะอันนี้สกายเปียปะเนี่ยเห็นมีปีกเนี่ย กูไม่เชิงว่าสกายเปียนะ โคตรเวอร์อ่ะโคตรเวอร์ ขาดำ อุ้ย Jesus โอ้ โอ้ my gosh เอาใหม่สิ อะไรอ่ะตะกี้น่ะอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเวอร์ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วสิ่งที่แบบคือเรารอคอยกันมาตั้งนานนะ เออในที่สุดมันก็มาสักที ไปเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่า มันคือผล โมจิ Awakening นั่นเอง ใช่ป่าวะ <laughs> ใช่ เขาบอกว่าเขาได้คนทำแกนพีชมาใช่ปะ อันนี้ไม่ชัวร์นะ ดูดิ นี่ดูดิดู Blox Fruits มีแบบนี้ด้วยเหรอถามจริง ผมก็ไม่ได้แบบจะว่าแบบไม่ได้สวยอะไรนะแต่แบบมันไม่เคยมีแบบนี้ไงภาพสวยๆอะไรแบบเนี้ยหรือว่ามันมีวะ เชี่ยกูไม่ได้เล่นนานเลยเนี่ย โอ้ย โคตรบ้าพลังอ่ะ อือหือ แม่ สมแข่งทุยอัปเดต release September วันที่สองนั่นเองเดือนธันวา September วัน เดี๋ยว เดือนกันยายนอันนี้เดือนอะไร สิงหา เดือนหน้า อ๋อเขาปล่อยเดือนหน้าวันที่สองนะ ปล่อยเดือนหน้าวันที่สองใช่เหรอวะ ใช่แหละ เออแบบโคตรเวอร์ผลโมจิว่ะ นี่ เอ่อ full เอ่อโดใช่วะ showcase August วันที่ยี่สิบหกเดือนนี้ วันที่ยี่สิบหกเดือนเอง คือมันจะปล่อยตัวเต็มของผลโมจินะ วันที่ยี่สิบสองทุยยี่สิบหกเดือน อันนี้เดือนอะไร เดือนสิงหาคมนะครับผม คุ้มค่าแห่งการรอคอยนะสำหรับ Final Trailer อัปเดตที่ สิบเจ็ด Part สามนั่นเองนะครับผม ก็เป็นอะไรที่แบบดีมากๆ เอาไปเลยหนึ่งไลค์นะครับผม ก็มากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านั่นเอง See you again ครับผม อย่าลืมไปซื้อผลโมจิมาใช้ก่อนอันนี้ล่ะ เออ